สวัสดีตอนเช้าๆนะครับ วันนี้ผมพาทุกคนมาดู ผักที่ พี่ฮอกได้ปลูกไว้นะครับ หลังจากที่ได้มาถ่ายให้ทุกคนดูวิธีการปลูกผักนะครับ อันนี้ก็พามาดูผลผลิต ที่ได้เกิดขึ้นนะครับ หลังจากที่ ได้ปลูกเสร็จแล้ว อันนี้อายุผักประมาณ 1 เดือนนะครับ ก็ได้เก็บกินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เป็นคะน้า นะครับผม นะครับ ปลูกผักกินเองง่ายๆนะครับ
เดี๋ยววันนี้จะโละ สลัดที่ เนี่ยช่วงวันหยุดที่โละ แจก
อันนี้เขาเรียกผักอะไรพี่ฮอก
ไอ้เคล
เคล มันตระกูลคะน้าใช่ไหม
ก็ตระกูลคะน้าแหละแต่มันเป็นคะน้าแบบมีคลาสกว่าคะน้าปกติคือมันกินใบดิบได้ เอามาปั่นเป็นน้ำผลไม้ก็ได้ เขาเรียก superfood
แล้วเวลา
ราชินีผัก
ราชินีผัก
ใบเขียว
ใบเขียว โอ้
เขาไปป่นเป็นแคปซูลกินผงหรือกินสดก็ได้ปั่นเป็นน้ำผลไม้หรือบางคนก็
มีรสชาติยังไงขมไหม
มันก็ เหมือนเขียวนิดๆก็ลองดูถ้าเนี่ยแต่พี่เอาไปปั่นกินที่บ้านบ่อยอยู่ใส่น้ำผึ้ง
แล้วอันนี้นะครับอันนี้คือ
ปั่นกับโยเกิร์ตอันนี้กะหล่ำปี
กะหล่ำปี ก็กำลังงามนะเนี่ย
แต่ใบเคลพันธุ์นี้จะนุ่มไดโนใบมันจะนุ่มกว่าไอ้ใบหยิก
อ๋อ
นุ่มมากลองตุ่มกินสดๆอ่ะตอนที่เขามาไม่มาเคยเห็นที่ปลูก
แล้วอันเนี้ยที่พี่บอกว่าคะน้าอะไรนะ
น้าเห็ดหอม
คะน้าเห็ดหอม
ต้นมันใหญ่มากนะพี่เอาไปกินเมื่อวานกับเมื่อเช้านี่ก็ผัดมา
มันจะนุ่มกว่าคะน้าปกติเหรอ
นุ่มนุ่มนุ่มมาก อันนั้นจะเหนียวกว่าคะน้าไอ้ปกติ
อันนี้คะน้าปกตินะครับ ที่ปลูกตอนนั้น
ที่โรยเม็ด
อันนี้ที่โรยเม็ด นะครับเนี่ยนะครับ
แต่นั้นที่โละไปแล้วไอ้สลัดอ่ะเก็บให้
มาเทียบกันระหว่างโรยเม็ดกับ
อันนี้ย้าย
อันนี้
เพาะแล้วย้าย
เพาะนะครับและย้าย อันนี้โรยเม็ดนะครับ
แต่ว่านั่นมันแน่นเกินไงพอมันแน่นแล้วมันล่มเกินไปมันเลย
ครับ อันนี้คะน้าปกติ อันนี้คะน้าเห็ดหอม
นี่พี่ตัดไปหลายรอบแล้วนะเนี่ย
มันจะนุ่มเหรอ
มันแน่นจัด เดี๋ยววันนี้เราจะโละให้พี่เอียงกับพี่ดี เพราะที่บ้านขนาดพี่ตัดไปเมื่อวานมันยังกินยังไม่ได้ทำหมดนะ ยังทำได้อีกมื้อหนึ่ง
อันนี้ใช้ทำอะไรได้บ้าง กินแบบไหน
อันนี้ก็ผัดน้ำมันหอยไงไม่ก็ทำไอ้คะน้า
ผัดหมู
ไอ้นั่นน่ะที่เอาไปแช่เย็นน่ะ เขาเรียกอะไร หมูมะนาวอ่ะ
อ๋อ หมูมะนาว อันนี้จะมีความนุ่มกว่าใช่ไหม
มันนุ่ม
เออ เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย
ไอ้ตรงยอดๆเนี่ยนะมันเหมือนดอกกันนะ
ใช่ใช่ครับ
ใครเห็นก็แปลก
เนี่ยครับก็พาทุกคนมาดู ผลผลิตที่เกิดขึ้นจากการ ลงมือปลูกผักไว้กินเองนะครับ ใครๆก็ปลูกได้นะครับ ก็เรา เพื่อ ลด ค่าใช้จ่ายในบ้านแล้วก็ความปลอดภัยมีเพิ่มขึ้นนะครับ ถ้าเราปลูกผักกินเองนะครับ ไม่ต้องพื้นที่ ใหญ่มากมายนะครับทำพื้นที่แปลงเล็กๆ ปลูกไว้กินเองได้นะครับ สำหรับเช้าวันนี้ก็พาทุกคนมาดู ผลผลิต ที่เกิดขึ้นจากการปลูกนะครับ ครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม